นี่คือวิธีการบำรุงดูแลรักษากีตาร์เมื่อ fingerboard เกิดอาการแห้งร้าวขาดความชุ่มชื้น คือสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ปลดสายกีตาร์ ปลดไว้ข้างๆ เราไม่ถึงจำเป็นต้องปลดทั้งหมด แล้วเราก็ทำการทาน้ำมันน้ำมันอะไรก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น lemon oil เพราะมันไม่มีกลิ่น หรือน้ำมันประเภทอื่นๆที่ไม่มีกลิ่น หรือใครจะเกลียดก็น้ำมันพืชก็ได้นะ ที่จริงน้ำมันอะไรก็ได้ มันอยู่ที่ว่า เป็นชนิดไหนว่ามีกลิ่นไหมถ้าเรานั่งเล่นไปกลิ่นหืนเต็มน้ำมันพืชนี่มันก็คงไม่ดีเท่าไหร่ แต่ผมจะเลือกใช้เป็นน้ำมันมะกอก เพราะว่าเรามีอยู่แล้ว เราก็ทำการชโลมเข้าไป แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดทั่วกีตาร์ แล้วก็ปล่อยให้มันซึมไป แต่ส่วนที่ผมจะทำเพิ่มเติมก็คือการ ปัดเงาเฟต ใช้วีนอนแล้วก็ผมจะใช้เป็นหินเจียเล็ก ในการไล่ให้มันเงาเนาะ ส่วนใครจะไม่ต้องทำตามขั้นตอนนี้ก็ได้ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย เท่านี้ fingerboard ของเราก็จะเงางาม และอยู่กับเราได้นานขึ้น นี่ผลงานของเราหลังจากชโลมน้ำมันแล้วก็ขัดเฟตไปแล้ว นี่ ก็จะดูเหมือนใหม่เลย fingerboard ก็ดูชุ่มชื่นขึ้นเลย นี่